สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูนะครับ หลังจากคลิป ที่กูตั๋วกับน้องมิสุกได้ปลูกนะครับฟักทองนะครับ แล้วก็ปลูกผสมกับ ผักกะหล่ำผักกาดไม่ใช่ผักกะหล่ำแล้วก็มีมะเขือเทศผสมแซมด้วยนะครับเอามาดูครับวันนี้เริ่มเขียวแล้วนะครับ ตัวก็ใส่ฝุ่นไปแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ต้นจะเพียงพอกันมากนะครับจะพอกันมากนะครับ ต้นสูงก็ประมาณสักฟุตกว่านะครับ ฟุตกว่าเนี่ยให้ดูนะครับ เริ่มทอดยอดนะครับครูตั๋วก็ทำแบบนี้ครับ หาอะไรเชือกมามัดเพื่อจะให้เขาขึ้นค้างนะครับ ค้างก็อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ขึ้นให้ขึ้นตรงนู้นเลยนะครับ ประโยชน์นะครับก็คือให้เขานะครับ ให้ฟักทองได้ขึ้นนะครับ ก่อนที่ฟักทองจะขึ้นนะครับ จะคุมเขานะครับ ก็เราก็จะได้กินในนี้ครับ นี่ผักกาด นี่ผักกาดกวางตุ้งนะครับ แล้วก็จะได้กินมะเขือเทศด้วยนะครับมะเขือเทศก็จะทำค้างแล้วก็ขึ้นกับฟักทองเลยนะครับ อันนี้เป็นการประหยัดปุ๋ยแล้วก็ประหยัดน้ำด้วยนะครับ ในตัวเวลาเรารดน้ำนะครับ มันก็จะได้ความเป็น ชุ่มชื้นในฟักทองนะครับ แล้วก็เราจะได้ความชุ่มชื้นใน ไอ้นี้ด้วยนะครับ ให้ประกาศด้วยนะครับ เราก็จะได้กินทั้งผักกาดทั้งไอ้นี่นะครับ จะได้ไม่ไปเสียเวลา ถามว่ามันน่าจะหงำกันไหมหรือว่ามันน่าจะไอ้นี่กันไหมผมไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ ไม่ใช่ฤดูนี้เป็นฤดู แรกนะครับ ที่ครูตั๋วทำนะครับจะลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะขึ้นค้างได้แล้วแหละเดี๋ยวต้องค่อยมัดเขานะครับ ตรงหน้านี้ไม่อยากจับนะครับ ตอนเช้าๆตอนเนี้ยเดี๋ยวกลัวกิ่งมันหักเนี่ยมันกรอบมากนะครับ เดี๋ยวยอดจะหักนะครับกำลังสวยนะครับนี่นะครับ อันนี้ลงได้2 สัปดาห์พอดีนะครับ2 สัปดาห์นี้ นะครับประมาณสัก13-14 วันนะครับ14 วัน ถือว่าผ่านครับ นะครับ ความเจริญเติบโตก็น่าจะผ่านนะครับ นะ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียว ผู้จัดการมาตามแล้วนะผู้จัดการร้าน วันนี้มีภารกิจต้องไป <laughs> ซื้อกับข้าวนะครับทำให้เด็ก เด็กมาซ้อมดนตรีแล้วก็ซ้อมรำนี่ครับโอ้โห ผู้จัดการมาดูไหมเนี่ย ใบเท่านี่แหละครับ ตอนนั้นเท่ากำปั้นนะครับจับได้2เท่าฝ่ามือ นะครับ ต้องล้อมแล้วครับช่วงนี้ เดี๋ยวเด็กมา <laughs> เด็กมาเล่นนะครับสังเกตนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ได้หงำกันเท่าไหร่นะผักกาดกวางตุ้งก็โตแล้วนะเนี่ยโตมากขึ้นแล้วนะครับ นี่ไฮไลท์ของเรานะครับ มะเขือเทศไม่รู้ว่าแน่ใจว่าพันธุ์ไหนนะครับ แต่ปลูกหลายพันธุ์อยู่ นะครับ ยาวไปนู่นนะครับ เราปลูกไว้2 ช่วงนี่คือช่วงแรกครับ ช่วงแรกคือตรงนี้นะครับ ต่อไปช่วงที่2คือฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวจะพามาดู ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เมื่อวานมีเด็กมือบอลเมื่อวาน <laughs> ท่านผู้ชม นี่ครับเขาเอานี้มา เอาไม้มาเขี่ยนะครับเขี่ยสะกิดนะครับมาต่อย ฟาดแล้วก็ขาดเลยนะครับ หลายหลายต้นนะครับ 4-5 ต้นเนี่ยนู่นครับยาวไปนู่นนะครับ ไม่เป็นไรครับตามภาษาเด็ก อ่ะดูนะครับ นี่ตรงนี้ก็ น่าจะได้อ่ะ นี่ครับยาวไปนู่นเลยนะครับ ผักกาดกวางตุ้ง นะครับเป็นผักกาดที่ มันโตได้เร็วนะครับมันโตได้เร็ว อยู่ ไอ้นี่ครับ นี่ฝั่งนี้ฟักทองผมจำไม่ได้ ว่าไอ้มันพันธุ์ไหนบ้างนะครับแต่ว่าลงปลูกให้เขาก็คือไปลุ้นเอานะครับว่าตอนที่เขาขึ้นค้างขึ้นดอกแล้วมันจะเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยาวไปนู่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นฟักทองที่ผมปลูกก่อนนะครับอันนี้ก็หลายหลายพันเหมือนกันแต่จะเป็นฟักทองไทยฝั่งนี้นะกำลังออกดอกขึ้นช่อแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฟักทองนอก <coughs> นะครับแล้วก็ น้ำเต้าฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับผมก็จะมามัดค้างมัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ทำนี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้ดูอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปต้องไปซื้อของกันครับ <laughs> มันจะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับครูตัวครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ